สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จงค่ะในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้ที่มาตามคุณแม่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขคุณแม่เข่าค่ะท่านผู้ชม เลขคุณแม่เข่าเนาะค่ะแปดห้าเนาะค่ะ เข่าเลขล่างเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นปล่อยเลขวิ่งก็คือแปดกับเก้าเนาะค่ะ เข่าแปดเนาะค่ะอ่ะคุณแม่ช่วยหน่อยค่ะ แนวทางงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ คลิปแรกเนาะค่ะ เลขเข่าคลิปแรก คุณแม่นี่ฝันเห็นผีพระอาจารย์เขียนเลขให้เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นปล่อยแปดห้าเจ็ดเนาะค่ะ ผู้ใดตัดเอาก็คือเข่าตรงๆเนาะค่ะสองตัวหน้าเนาะค่ะแปดห้าเนาะค่ะ ได้เลขล่างเนาะคุณแม่เนาะค่ะแล้วก็สามเจ็ดแต่วันออกสองเจ็ดเนาะลงแต้มหนึ่งเนาะค่ะเลขสองตัวอ่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะงวดนี้
แม่น
มาแล้วมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขคุณแม่มาแล้วเนาะค่ะ งวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วฝันได้จักมือคะคุณแม่
ฝันเมื่อคืนวานนี่ล่ะ
ฝันขึ้นว่านเนาะ
แม่น
มื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
ยี่สิบเอ็ดบ่มื้อนี้อ๋อ
ค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันจันทร์เนาะ
แม่น
ค่ะ คุณแม่ฝันขึ้นว่านว่าสั่น
เออฝันได้ยินเสียงเพิ่นเอิ้นบอก แต่ว่าได้ยินแต่เสียงเดะรอบนี้แต่ว่าเพิ่นว่าพระอาจารย์เพิ่นอยู่ในถ้ำเพิ่นอันนะเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ทางในนั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
คนหลายหลายอยู่หน้าถ้ำนั่นบัดนี้เพิ่นเข้าไปเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าไปเพียรไปจังหันนี่ล่ะอยู่ในถ้ำนั่นเพิ่นอยู่ในหัน
ค่ะ
เพิ่นนั่งสมาธิอยู่เพิ่นว่าบ่ให้คนเข้าไปหลายหรอกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกเลขออกมาแล้วเพิ่นว่าพวกไม่ออกเพิ่นออกมาเนาะเพิ่นบอกให้ฟัง ตัวไรล่ะว่าสันถามเพิ่นว่าหนึ่งเก้าห้าเพิ่นว่า
หนึ่งเก้าห้า
แม่นเพิ่นว่าให้หนึ่งเก้าห้าเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เพิ่นบัดนี้ทั้งพวกผู้อื่นเพิ่นว่าเพิ่นให้เท่านั้นบ่เพิ่นบ่ให้หลายโตหรอกเพิ่นให้หนึ่งเก้าห้าเพิ่นว่า
อืม
ให้หนึ่งเก้าห้าลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเคยบอกถือได้ปิกบางหันก็ให้ถืออยู่เพิ่นว่า
อืม
หนึ่งเก้าห้าแล้วว่า
ค่ะ
แต่ว่านี้ทั้งผู้หนึ่งก็เลยว่าสองตัวก็ซื้อนำในตี้ว่าซั่นห้าสามเด้อว่าซั่น
หาสาม
เออห้าสามเพิ่นว่า
อืม สองตัวหาสาม
เออเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ คุณแม่นี่ฝันเห็นพระอาจารย์ผู้เก่าแม่นบ่คะ
แม่นแต่ว่าบ่ได้เข้าบ่ได้เห็นตัวเพิ่นเพิ่นอยู่ในถ้ำพู้น
อ๋อ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นบอกมา
เออได้ยินเสียงเออพวกแม่ออกเพิ่นว่า อันพระองค์เพิ่นบอกว่าหั้นละเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ถามเพิ่นพวกญาติโยมเพิ่นออกมานะไปพอดีบังเอิญไปพ้ออีก
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ได้ว่าเพิ่นบ่ให้เข้าไปหลายเพิ่นว่ามันที่บ่กว้างขวางเนาะ
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าเออบ่เข้าไปเพิ่นบอกเพียงแต่ตัวเดียวก็เอาดอกว่าซั่นดอก
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยย่างหลบมาบัด
อืม
สิออกมาเดะบัด
ค่ะ
ตื่นซ้ำบัด
ฝันสั้นๆเนาะฝันบ่ยาวค่ะ
แม่น อืม
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ฝันเห็นพระอาจารย์เนาะค่ะ
แม่นแม่น
พระอาจารย์องค์เก่าเนาะค่ะ ที่เคยฝันเกี่ยวในงวดว่างหันคลิปแรกเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วมาฝันเห็นว่าเพิ่นนี่นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำเนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็บอกเลข
เออเพิ่นบอกเลข
ไม่ออกบอกเลขผู้เฒ่าเนาะค่ะ แต่แต่ว่าหันบ่ให้เห็นตัวก็คือฮ้องออกมาแม่นบ่คะ
เออเพิ่นบอกได้ยินในหูนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าแม่ออกนี่ก็มาบอกกันต่อแม่นบ่คะ
เออเพิ่นก็บอกต่อเพิ่นก็เว้าแบบคือใส่ไมค์มันก็ก้องนะมันอยู่ในถ้ำนะ
อืมค่ะ บ้านนี้ตัวเลขสามตัวที่เพิ่นให้มาก็คือหนึ่งเก้าห้าบ่คะคุณแม่
เพิ่นว่า แม่น
สองตัวนี่
ห้าสามเพิ่นว่า
ห้าสามเนาะค่ะ
แม่น
เลขวิ่งในงวดนี้คุณแม่สิปล่อยตัวใดนอ
ปล่อยห้ากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ด
แม่น
ถ้ามาคิดว่าห้ากับเจ็ดสิมา
มา
อืม ค่ะ อ่ะเลขวิ่ง
มั่นใจอยู่
งวดว่างหันเนาะค่ะ คุณแม่ให้แปดกับเก้าเนาะแปดมาเนาะค่ะแปดมาแล้วงวดนี้คุณแม่ปล่อยต่อเนาะค่ะ ให้ห้ากับเจ็ดอ่ะ ขอให้มาขอให้ปังเนาะคุณแม่เนาะ ขอให้มาทั้งสองโตวค่ะ
แม่น
แนวทางของคุณแม่คลิปแรก เพิ่นให้มาหนึ่งเก้าห้ากับห้าสามเนาะค่ะ มีซ้ำนี่แล้วก็เลขวิ่งห้ากับเจ็ดเป็นแนวทางของแม่จงในงวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงสุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีหยังดอกมีส่ำนี้ล่ะคันมักก็จัดบ่มักก็ผ่านไป
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอกมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่จงในงวดนี้เนาะค่ะแม่จงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาพระอาจารย์ เป็นพระอาจารย์องค์เก่าเนาะค่ะที่บอกเลขคลิปแรกงวดที่ผ่านมาละเข้าเนาะค่ะเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะเพิ่นให้มาแปดห้าเนาะค่ะเลขวิ่งนี่แปดเข่าของเพิ่นตรงๆเนาะค่ะหลังงวดนี้ฝันเห็นพระอาจารย์องค์เก่าเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าฝันรอบนี้พระอาจารย์เพิ่นไปจำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันแล้วเผอิญไปเพิ่นว่าไปพ้อเพิ่นว่า แต่บ่เห็นโตเนาะค่ะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่า เพิ่นบอกเลขไม่ออกออกมาเนาะค่ะ บอกเลขเสียงตามสายออกมาเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ให้เห็นโตบ่ให้เข้าไปข้างในว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นจำศีลอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าได้ยินแต่เสียงบอกเลขก็คือสามตัวหนึ่งเก้าห้าเพิ่นว่าค่ะ เลขสามตัวเพิ่นให้หนึ่งเก้าห้าเนาะค่ะ เลขสองตัวนี่เพิ่นให้ห้าสามเพิ่นว่าในความฝัน พระอาจารย์นี่เว้าใส่ไม้ผ่านเสียงออกมาให้ไม่ออกเนาะค่ะ ที่อยู่ทางนอกเพิ่นว่าค่ะทางนอกถ้ำเนาะค่ะ แล้วไม่ออกนี่ก็ฮ้องบอกกันต่อเพิ่นว่าค่ะ ว่าพระอาจารย์นี่บอกหนึ่งเก้าห้าเนาะค่ะสองตัวนี่ห้าสามเนาะค่ะแม่จงได้ยินเพิ่นว่าค่ะแม่จงได้ยินเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าแม่จงให้แนวทางมาเนาะค่ะก็คือหนึ่งเก้าห้าเลขสามตัวเนาะค่ะเป็นเลขผีพระอาจารย์จำศีลในถ้ำบอกเนาะค่ะแล้วก็ห้าสามเลขสองตัวเนาะค่ะเป็นเลขผีพระอาจารย์จำศีลในถ้ำบอกเนาะค่ะเลขวิ่งแม่จงให้มาห้ากับเจ็ดเนาะค่ะวิ่งเลยบนล่างเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของแม่จงในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงสุขุสุคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ